กา นี้
วันนี้อยู่ไหนคะ อยู่ที่ไหนคะ
ดูดีใจ
ฮะ พูดชัดๆ
มาดูว่าก่อนมาดูว่าก่อน
อ่ะจ้ะจ้ะ อ๋อ อันนี้คืออะไรนะคะ อ๋อ ฮันน่าหลับแล้วตอนนี้
นี่ มาเลย
วันนี้อยู่ที่ไหนนะ บอก
มาอยู่นี่
วันนี้อยู่ที่ไหนนะ
มา
บอกก่อน เดี๋ยวก่อนเพจก่อน อยู่ที่ไหนคะ
อยู่นี่นานๆ
ที่ไหนคะ ที่ละอะไรลูก
ที่ นี่
ที่ละอะไรนะ
นี่ ที่บ้านหลวง ที่บ้านหลวงมา
อยู่ที่บ้านลุงอะไรลูก
ลุงเก๋
ไม่ใช่ ลุงอะไร
ลุงอุ๊
ไม่ใช่
ไปได้
ลุงอะไรลูก
ลุง
เอก
เอก
กับป้าอะไรลูก
ดับบ้า ดับบ้าวาว
ป้าดาว แล้วก็มีอีกคนอีกตัวหนึ่งชื่อไมอะไรลูก
ไทย ไม่
ไมอะไรนะ
ไม่ตุ๊ก
ไม่ใช่ ไมอะไรร้องบุ้งบุ้งอ่ะ ห้องห้องอ่ะ ไมอะไรลูก
ไม่ ไม่ลงเอกไปลงอู
ไมอะไรนะ ไมโล
ไปรอ
ได้